รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ penguinstudio ภูมิใจเสนอ
เพนกวินสีชมพู
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเด็กๆจะได้พบกับ
มาพวกเรามามองท้องฟ้าเป็นสีชมพู
ภูมิ
ดูพวกเราดูพื้นน้ำเป็นสีชมพู
เลนนี่
และภูเขาพื้นดินก้อน้หิน
บักกี อีอี
ให้ทั้งโลกนี้เป็นสีชมพู
ปีปี
โลกเป็นสีชมพูด้วยจินตนาการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ อะไรยังไงเนี่ยพบกับรายการเพนกวินสีชมพู
สีชมพู
กับพี่เปิ้ลครับ
กับพอลล่าและเพื่อนๆอีกหลายคนข้างหลัง ชื่ออะไรบ้างปากี้ เลนนี่ ภูมี่ ปีปี้ค่ะ
และ ปิ๊ปปี้นะฮะนี่พี่สิงโตทะเลของเรานะครับยังคึกสนุกสนานอยู่ตลอดเวลานะครับกับเด็กๆนะครับและวันนี้นะครับเพนกวินสีชมพูของเรานะครับเราสนุกสนานแน่นอนกับการร้องเพลงกับบ็อบบี้กับพี่เปิ้ลนะฮะและที่สำคัญเราจะได้ออกไปเที่ยวนอกสถานที่กันอีกแล้วเราจะได้ไปเรียนรู้เรื่องอะไรอีกนะฮะสนุกสนานจังเลยสำหรับรายการเด็กๆนะฮะแต่ที่แน่ๆนี่ดิเรื่องผู้ใหญ่เนี่ยเขามีปัญหาอีกแล้วฮะเขาอยากรู้เรื่องของเด็กๆอีกแล้วฮะ
ตลอดเลย
วันนี้เขาอยากรู้เรื่องอะไรครับผม
อิ่มก็
อยากรู้เรื่องอะไร
ทำไม ทำไม เล่นของเล่นอะไรเราไม่เก็บก็ทิ้งไว้เลย
เออเป็นเหมือนกันเลยใช่อย่าว่าแต่เด็กเลยฮะแม่แม่ของลูกก็เป็นนะฮะ
ใช่ไหม ใช่ โอ้ใช่
โยนทิ้งหมดนี่นะถอดเสร็จถอดโยนฮะลุดลุดลุดโยนเลยนี่นะไม่เก็บด้วยไม่เก็บด้วยพอละเป็นป่ะคะ
พูดถึงพลาเหรอ
ฮะ พูดพูดถึงภรรยาพี่แหละครับเป็นเหรอ
เหมือนกันเลยอ่ะ ถูกต้อง
โอ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวต้องให้ ผู้เชี่ยวชาญของเราสอนเราด้วยนะ
อ่าแน่นอนนะฮะพี่
ดูดิ
ก็จะมาบอกนะฮะว่าเพราะอะไรทำไมเด็กถึงเล่นแล้วมักจะเดินทิ้งหนีไปเลยนะฮะ
ทิ้งเลยผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
บางคนอาจจะนึกภาพนี้ไม่ออกใช่ไหมเพราะยังไม่เคยมีลูกใช่ไหม
เพราะว่าไม่ต้องหรอกนึกออกกันทุกคนน่ะ
ทำไม
ผู้ใหญ่ก็เป็นกัน
ไม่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 บางคนนึกไม่ออกเอางี้ไปดู วี ที อาร์ ตัวนี้กันดีกว่าครับ
เมื่อเด็กๆเล่นของเล่น โยกเยกเอ้ยอุ้ยเกือบตกไงนั่นแฝดสองนี่ไว้มาสามแหมสนุกสนานกันใหญ่ แต่เมื่อเล่นเสร็จแล้ว ดูสิครับเกลือน นั่นไปแล้ว
ย่า เก็บของเล่นด้วยค่ะ
นั่นแม่เรียกยังทำมึนทำมึน
เก็บของเล่นค่ะ เก็บของเล่น มานี่ก่อนเร็ว
ไม่เอา ดูนั่นแม่ก็เรียกเขาไปแล้วครับ
มาเร็วมาเร็วมาเก็บของเล่นเร็ว ทำเป็นไม่สนใจแล้วเนี่ย ย่า
ไม่เอา
เล่นแล้วเก็บด้วยสิคะ
หนูไม่เอา ไม่ยอมเก็บ
มาเก็บเร็ว เก็บของเข้าเข้าถัง
ไม่เอาหนู หนูไม่ว่าง
เก็บของเข้าถัง
โอ้เป็นไงเล่นแล้วไม่เก็บอย่างนี้อย่างนี้ต้องทำยังไงครับพี่สิงโตอ๋อถูกต้องพี่สิงโตตอบถูกเอาขนมนี่ไปกินเลยนะครับอ่า
เป็นไง
เป็นไงล่ะเอ้าเฮ้ย
อ้าว
ทิ้งทำไมล่ะอะไรนะโอ้ยังไม่ได้แกะเปลือก งั้นอย่ากินเลยนะฮะ
โหพี่ก็ดูสิ
และนี่ ให้กินแล้วทิ้งนะทิ้งแล้วต้องเก็บด้วยนะเนี่ยไม่ยอมเก็บนะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะวันนี้นะครับช่วงหน้าสนุกแน่นอนนะฮะกับเพลงอะไรกับพี่บ็อบบี้นะครับแล้วก็จะมีอะไรอีก
จะมีพี่หนูดีค่ะมาบอกว่าทำไมเด็กถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงเล่นแล้วไม่ทิ้งเอ้ย
อ่า <laughs> เล่นแล้วไม่ทิ้ง
ทำไมถึงเล่นแล้วไม่เก็บ
ถูกต้อง
ทิ้งไว้เลย why
ถูกต้อง
why
why why
อากากัดอากากัด
ช่วง เพนกวิน ร่าเริง
กลับมากับรายการเพนกวินสีชมพูกับพอลล่าแล้วนะคะ แล้วมาถึงช่วงที่เด็กๆทุกคนต้องรอคอยเป็นช่วงเพนกวินล่าเริง แล้ววันนี้นะคะเราจะมาร้องเพลงสนุกๆกับบ็อบบี้และพี่เปิ้ล เพลงนี้ชื่อว่าช่วยเก็บของที
เอาละครับเด็กๆครับต้องจำเพลงนี้ไว้เลยนะฮะเพลงนี้พี่บ็อบบี้แต่งมากับตัวนะฮะแล้วจะบอกเลยสอนเด็กๆเลยว่าเล่นของเสร็จแล้วต้องเก็บเข้าที่ครับเพลงนี้มีชื่อว่าช่วยเก็บของที
เพราะเล่นแล้วทิ้งทิ้งมันทั่วบ้านเย่เย่ทำลายจิตใจ
โอ้ยไม่ใช่นะ
จิตใจพ่อแม่เย่
เว้ย
อะ
มันจะไปเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ผิดเพลงเปล่า
เอาไม่เกี่ยวเหรอครับ
ไม่ใช่
ตายแล้ว
ฮะ โอ้ตายแล้วเอาเพลงที่มันสอนเด็กหน่อยสิฮะ
<laughs> เอาเหรอ
อันนี้มันโตไปแล้วครับโอ้โหขอเพลงที่แบบว่าพอฟังปุ๊บเนี่ยเด็กจะรู้สึกเลยว่าการเล่นแล้วไม่เก็บของเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีนะหนูๆได้ไหม
อ๋อ อ๋อพอฟังปั๊บเนี่ยต้องเก็บของเลย
ใช่อ่ะ
โสดนานเกินไปแล้วหัวใจอยากมีเจ้าของอยากมีคนมาจองมาเป็นเจ้าของหัวใจ
โอ้ยร้องมั่วแล้ว
โสดนานๆอย่างนี้คนมันเหงา รอนานๆคงไม่ไหว ขอแค่ใครสักคนมารักฉันที
เออพี่บ๊อบบี้ครับผม
ครับ
เด็กยังไม่ควรมีความรักนะฮะ
เอ้ายังไม่ตรงอีกเลยฮะ
จะไปสอน จะไปสอนให้เขารักกันทำไมครับโอ้โหยังไม่ถึงเวลาครับเขาก็เรียนหนังสืออยู่ครับขอแบบเล่นแล้วต้องช่วยกันเก็บของ
เอ้าเหรอครับ ขออีกรอบโสดนานเกินไปแล้วหัวใจอยากมีเจ้าของอยากมีคนมาจองมาเป็นเจ้าของหัวใจ โสดนานๆอย่างนี้คนมันเหงา รอนานๆคงไไม่ไหว ขอแค่ใครสักคน ขอ น้องๆทุกคน เล่นแล้วก็ต้องเก็บของที่
อ๋อ
ได้เปล่า
เออก็ยังช่วยหน่อย
โอเคครับ
เพลงใครอ่ะ
เพลงของสามบาทห้าสิบ
มันโปรโมทเพลงของมันเองนะเนี่ย
อะไร
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
เอ่อพี่เปิ้ลค่ะ
งงงงเลยนะเนี่ย
ทำไมเพลงมันไม่เกี่ยวกับการเก็บของอะไรเลยคะ
ก็นั่นสิฮะพี่เปิ้ลว่าพี่บ๊อบบี้โปรโมทเพลงตัวเองอะฮะ
อ๋อพี่บ๊อบบี้
เอ้ยแหมดูดิไม่รู้เรื่องเลยเด็กยังนั่งงงเลยอะไรอ่ะ
เด็กของหมาว่า
ไอ้ยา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 ยอ่ะเอ้ยงงเลยเอาละทีนี้มาถึงช่วงนี้ดีกว่านะฮะที่ช่วงที่ผู้ใหญ่อยากรู้นะฮะ
อาทิตย์นี้ผู้ใหญ่อยากรู้ว่าทำไมเด็กถึงเล่นอะไรแล้วทิ้งไว้ไม่เคยเก็บ
เออใช่ เออเพราะฉะนั้นนะครับเราอยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าเพราะอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
อยากรู้ค่ะ
แล้วจะทำยังไงอะคะ
อยากรู้ค่ะ ไปหาพี่หนูดีดีกว่าค่ะ
อาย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 อะ
ปัญหาของเด็กเล่นแล้วไม่เก็บของนะคะ ก็เป็นปัญหาที่เราพบได้บ่อยมากเลย เพราะจริงๆแล้วขั้นตอนการเล่นกับขั้นตอนการเก็บอะค่ะ ขั้นตอนการเล่นมันสนุกกว่า เพราะฉะนั้นพอหมดช่วงที่สนุกเนี่ยเด็กก็ไม่อยากจะทำต่อแล้ว ก็คือไม่อยากจะลุกขึ้นเอาของไปเก็บ เพราะมันรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นภาระ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเป็นประเด็นที่สิ่งที่คุณครูอนุบาลพยายามจะทำนะคะ เพื่อให้เด็กทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการเก็บของหลังจากเล่น ก็คือว่าทำขั้นตอนนั้นให้มันสนุกหรือว่าให้มันจำง่าย ถ้าทำให้มันสนุกก็คือว่าจะมีการร้องเพลง เพลงพวกนี้นะคะเป็นเพลงที่ใช้ในอนุบาลก็จะเป็นเพลงเช่นเก็บเก็บเก็บมาช่วยกันเก็บของเล่นที นี่คือคอนเซปต์ก็คือว่ามีเพลงที่จะช่วยให้เด็กเนี่ยค่ะเป็นเพลงที่มีคำพูดบอกเลยว่าเด็กจะต้องทำอะไร แล้วผู้ใหญ่เนี่ยจะทำไปพร้อมกับเด็ก เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่สำคัญมากก็คือว่าพ่อแม่จะต้องไม่อารมณ์ขึ้น จะต้องไม่เกิดอาการว่าขึ้นทุกครั้งที่เด็กไม่เก็บของ เพราะว่าเด็กเนี่ยค่ะกว่าเขาจะมีพฤติกรรมอะไรที่กลายเป็นนิสัยอะค่ะอาจจะต้องทำสิ่งนั้นซ้ำๆเนี่ยค่ะประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ครั้ง
อ่า
อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้เด็กเล็ก เอาของไปเก็บกลับที่พื้นที่นะคะสิ่งนี้สำคัญมากเลยโรงเรียนอนุบาลเนี่ยใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้เยอะ คือถ่ายรูปของชิ้นนั้นแล้วแปะไว้ตรงที่ของอยู่ นี่เป็นสองวิธีนะคะที่คุณครูอนุบาลได้ใช้ประโยชน์นะคะจากวิธีการทำงานกับสมองของเด็ก แล้วก็เราพบว่ามันได้ผลมากๆเลยค่ะ แล้วช่วงหน้านะคะพี่เปิ้ลจะพาน้องๆไปสนุกที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามชมค่ะ
เพนกวินสีชมพู เพนกวินสีชมพู
ช่วงเพนกวิน ผจญภัย
สนับสนุนโดย เอ็นฟาโกร เอ พลัส
เอาละ
กลับมาแล้วค่ะ
ฮะ วันนี้เราจะพาไปผจญภัยที่ไหนนะฮะเด็กๆครับ
อุ้ยใช่จะไปไหนดีคะ
ไม่บอกเพราะว่าเราจะให้เด็กๆนะครับไปเรียนรู้วิธีการเก็บครับและการเก็บอันนี้นะฮะจะเป็นการเก็บที่สนุกมากด้วย
อ้า ว เก็บแล้วสนุก
เก็บ แล้วก็มีประโยชน์ด้วย
มีเด็กๆถามทุกคนเลยเก็บแล้วสนุก
อ่านึกไม่ออกใช่ไหมครับว่าเก็บแล้วสนุกยังไงถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วพร้อมยังครับเด็กๆถ้าพร้อมแล้วตามพี่เปิ้ลมาเลย
ยังไง พร้อมไหมคะ
โจนสลัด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 อะไร แล้วสลัดอะไรเอง เดี๋ยวพี่เปิ้ลเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในรูแล้วเราต้องเรียกมันค่อยๆออกมาออกมาแล้วเราก็เก็บมันเลย เออรู้ไหมตัวอะไร ไม่ใช่ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เอาละครับและตอนนี้พามาถึงที่แล้ววันนี้พวกเราจะมาดูอะไรกันครับ
หอยหลอด
ถูกต้องเราอยู่ที่ดอนหอยหลอดนะอ่าอยากรู้ยังหน้าตาเป็นไง
อยาก
อ่าคิดว่าหน้าตาหอยหลอดเป็นไงครับ ฮะว่าสงสัยอะไรหัวมันยังไงยังกับหอยมังภู่ทุกทีเลยอ้าวตามมาดูหอยหลอดนี่เลยเด็กๆมานี่มานี่มานี่ โอ้โหนี่เห็นไหมนี่หอยหลอดหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เพราะอะไรถึงเรียกหอยหลอดรู้ไหมเพราะมันอยู่ในหลอด ใช่ไหมครับ
ใช
เห็นไหม
่
เอ
ค่ะ
อมันอยู่ในหลอดมันก็เลยเรียกว่าหอย
หลอด
ถูกต้องหอยหลอดนี่นี่เว้ยไอ้น้องหยิบดิ เบยเบยเบยเอาหยิบมาดูหยิบมาดูนี่นี่เห็นไหมหยิบดู เห็นไหมมันอยู่ในหลอดนี่แล้วรู้ไหมธรรมชาติของมันอยู่ในไหน มันมันอยู่ในทะเลมันอยู่ในทะเลที่ ทะเลที่ เน่เน่เน่มันอยู่ในทะเลที่มีน้ำทะเลลดลงแล้วรู้ไหมว่าเขาทำยังไงเอามันขึ้นมาได้ เขาก็จะเอาปูนขาวเนี่ยหยอดลงไปในโคลนนั้นพอหยอดลงไปในโคลนปุ๊บตัวมันจะค่อยๆไหลขึ้นมาอย่างนี้เลยดุ๊บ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 เขาก็ดึงปุ๊บ ก็หยิบขึ้นมาเลยจากโคลนเห็นไหมมันก็ขึ้นมาอยู่เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับ รู้จักที่มาของหอยหลอดแล้วผู้ใหญ่จะเก็บหอยหลอดแต่พี่เปิ้ลจะพาเด็กๆไปเก็บอะไรรู้ไหม ไม่ใช่หอยหลอดพี่เปิ้ลจะพาเด็กๆไปเก็บอันนี้ครับดูลงไปที่พื้นสิโอ้โห ขยะเต็มไปหมดเลยสวยงามเหลือเกินพวกเราเป็นขยะที่ทิ้งจากผู้ใหญ่ครับเด็กๆสกปรกไหม
สกปรก
สกปรกเห็นไหมสิ่งที่พี่เปิ้ลจะให้ทำต่อไปนี้ เราจะไม่เก็บหอยหลอด เพราะผู้ใหญ่เก็บหอยหลอด ส่วนเราจะมาเก็บขยะที่ผู้ใหญ่ทิ้งแทนไปเก็บขยะเลยอ่า นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเด็ก ไม่เก็บหอยหลอดครับแต่วันนี้เด็กมาเก็บขยะแทน
ได้แล้ว
อุ้ยโอ้โหเก่งมาก
นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
มีพลาสติกมีห่อใส่ทอฟฟี่มีช้อนหักหักเด็กไม่เก็บหอยหลอดครับ แต่เด็กมาเก็บขยะที่ผู้ใหญ่ทิ้งแทนส่วนผู้ใหญ่ไม่เก็บขยะแต่ผู้ใหญ่ไปเก็บหอยหลอด โอเคสลับกันสบายใจ โลกนี้เป็นสีชมพู เอ๊ะปรบมือให้กับเด็กๆหน่อยนะที่ไปเที่ยวกับพวกเรานะครับแล้วตอนนี้ฮะพี่อาวีอยู่กับพวกเรานะครับ พี่อาวีเป็นนกฮูกคือสัญลักษณ์ของความรู้และความสามารถและฉลาดล้ำเลิศมากนะฮะเพราะฉะนั้นอยากรู้เรื่องอะไรพี่อาวีมาเลย
ต้องถามพี่อาวีเลยใช่ไหม
เอออะ
อะไรนะ
อะไร
อ๋อ อาวีถามว่าทำไมพี่เปิ้ลดูมีความสุขจังเลย
แหมก็แน่นอนสิฮะ
<laughs>
ได้ออกไปเก็บหอยหลอดแล้วไม่เจอหอยหลอดสักตัวหนึ่ง
อ้าว
ดูสิแต่อย่างน้อยไม่เจอหอยหลอดแต่ก็ได้ทำความดีนะฮะเด็กๆครับ
ถึงว่าดูชื่นใจเชียร์
ถูกต้องนะฮะและอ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 ะไรนะฮะอะไรนะครับ
<laughs> อะไรอีก
อ๋อเขาบอกพี่อาวีก็มีความสุขทำไมนะอ๋อมีความสุขเพราะได้เห็นน้องๆเนี่ยได้ออกไปต่อยอดการเรียนรู้นะครับแบบไร้ขีดจำกัดแบบนั้นเลยนะฮะอะไรนะอีกเทเซ
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่เพราะว่านอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียนแล้วเนี่ยเด็กๆก็ได้ออกไปเรียนรู้นอกห้องเรียนมันคือการต่อยอดทั้งความรู้และจินตนาการนะฮะของเด็กนะครับอ่ายิ่งเด็กๆนะฮะถ้าได้รับโภชนาการที่ดีนะครับแล้วให้พลังงานแก่สมองนะครับอย่างคงที่ก็จะยิ่งทำให้เด็กๆอ่ะมีสมาธิและเรียนรู้และจดจำได้ยาวนานขึ้นอีกด้วยนะฮะ
โอ้ ฉลาดมากเลยอ่ะ
ขนาดเนี่ยโอ้โห ปรบมือให้กับพี่อาวี่หน่อยนะฮะ ช่วงนี้ครับเด็กๆอยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับพี่พอลล่าแล้วนั่นคือคำว่า
คำวันนี้นะคะเด็กๆทุกคนต้องกรี๊ดต้องชอบมากๆ
อะไรอ่ะ
toy หรือว่า toys T O Y แต่ถ้ามีมากกว่าอันหนึ่งนะคะ ก็เรียกว่า
อ่าฮะ
T O Y S เพิ่มตัว S เข้าไป
อ๋อทอยนะฮะเวลาเล่นเนี่ยเด็กๆต้องเก็บนะถ้าไม่เก็บเนี่ยเวลาจะมาหาเล่นอีกที
Toys ถูกต้อง หาไม่เจอ
หาไม่ได้เอออดเลยนะครับเอาละฮะ
เล่นแล้วเก็บ
วันนี้นะครับถ้าสนุกนะครับอังคารหน้าครับอย่าไปไหนเด็กๆจะต้องมาอยู่กับพวกเราเพนกวินสีชมพูนะครับแล้ววันนี้ลาไปก่อนนะครับวันอังคารหน้าบ่ายสามโมงครึ่งทางช่องสามนะครับวันนี้สวัสดีครับ
พู สวัสดีค่ะ
มาพวกเรามามองท้องฟ้าเป็นสีชมพู ดูพวกเราดูพื้นน้ำเป็นสีชมพู และภูเขาพื้นดินก้อนหิน ให้ทั้งโลกนี้เป็นสีชมพู โลกเป็นสีชมพูด้วยจินตนาการ พวกเราชูมือร้องฮูฮูฮู พวกเราสนุกด้วยจินตนาการฮูฮูฮู ฮูฮูฮูหากพวกเรามีจินตนาการปรบมือพลัน หากพวกเรามีจินตนาการปรบมือพลัน กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กระโดดขึ้นบนท้องฟ้าแล้วทำท่าที่เราอยากทำ